วิธีตกแต่งภาพการ์ดวันเกิด สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนของเราให้กับคนที่เรารัก เก๋ๆง่ายๆทำยังไง คลิปนี้พาจับมือทำไปดูกันเลยค่ะ แต่งภาพการ์ดวันเกิดแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canva นะคะ ถ้าใครยังไม่เคย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ให้มาที่ Play Store นะคะ แล้วพิมพ์หาคำว่า Canva ค่ะ Canva นะคะแอปนี้นะคะ Canva นะคะ เมื่อพิมพ์แล้วนะคะให้คลิกเลือกนะคะแอปพลิเคชันนะคะที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ Canva นะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะก็กดเปิดนะคะ หน้าแรกนะคะของแอปพลิเคชันนี้นะคะก็จะพาเรามานะคะหน้าหลักนะคะเป็นหน้านี้นะคะจะมีนะคะ template มากมายนะคะเป็นรูปแบบนะคะ สำเร็จรูปนะคะเยอะแยะเลยนะให้เราออกแบบนะคะการ์ดต่างๆนะคะได้แบบง่ายๆนะคะ เราจะออกแบบนะคะการ์ดวันเกิดนะคะให้เรามาที่แว่นขยายนะคะแล้วพิมพ์นะคะแล้วพิมพ์ คำว่าการ์ดวันเกิดค่ะนะคะพิมพ์การ์ดวันเกิด นะคะจะมีแม่แบบนะคะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะเราสามารถที่จะเลื่อนหานะคะแม่แบบ ตามที่เราชอบเจอแล้วนะคะอีจะใช้แบบนี้นะคะแม่แบบนี้นะคะคลิกเลือกค่ะตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะใส่รูปเพื่อนของเรานะคะคนที่เรารักนะคะเราจะต้องเตรียมรูปมาก่อนนะคะเรากด นะคะเรากดไปที่รูปนะคะแล้วลบนะ ลบรูปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามากดที่บวกค่ะที่จะนำรูปนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะมาที่อัลบั้มภาพค่ะ มาคลิกเลือกที่อัลบั้มภาพ1ครั้งค่ะ จะมีรูปนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะอีกคลิกเลือกนี้นะคะใช้รูปตัวเองก่อนนะคะ รูปเข้ามาแล้วนะคะเราก็เลื่อนนะคะใช้นิ้วเลื่อนรูปนะคะมานะคะแทนตรงนี้เลยนะคะเพื่อที่จะวางไปให้พอดีนะคะแบบนี้นะคะเราก็จะได้นะคะเป็นการ์ดสำเร็จรูปแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ได้นะคะเปลี่ยนสีนะคะพื้นหลังตรงนี้นะคะหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะคะแต่เห็นว่าตรงนี้เป็นรูปแบบฟอนต์ตัวอักษรที่สวยอยู่แล้วนะคะอีกก็ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าใครนะคะต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะคะเราก็มาคลิกเลือกที่ฟอนต์นะคะก็จะมีนะคะฟอนต์แบบนี้ขึ้นมาให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ก็ การแต่งการ์ดอะไรเพิ่มเติมนี่นะคะเราก็สามารถที่จะแต่งได้นะคะโดยการที่เรามานะคะ เรามาที่บวกนี่นะคะเรามาที่บวกนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์หานะคะโดยการที่มาที่องค์ประกอบค่ะมาที่องค์ประกอบนะคะ เราอยากได้ภาพอะไรใส่เข้าไปนะคะ หรือว่าเราอยากจะได้นะคะเป็น ของขวัญนะคะกล่องของขวัญ นะคะ กล่อง ของขวัญ ก็จะมีนะคะรูปกล่องของขวัญนะคะเพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเราอยากจะใส่เพิ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวอีจะเลือกภาพนี้แล้วกันนะคะ เลือกภาพนี้แล้วกันนะคะ ดูมีสีสัน เราก็สามารถที่จะวางเข้าไปเพิ่มได้แบบนี้นะคะ และเราอยากให้กล่องของขวัญนี้นะคะ ไปอยู่ด้านหลัง นะคะไปอยู่ด้านหลังของ ข้อความนะคะ เราก็มาที่คำว่า ตำแหน่งนะคะ เรามาคลิกที่ตำแหน่งหนึ่งครั้งนะคะ เราต้องการที่จะให้เขานะคะไปอยู่ที่ด้านหลังนะคะ เรามาคลิกที่ด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ กล่องของขวัญนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ด้านหลังข้อความนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบอื่นนะคะ อีทไม่แต่งเพิ่มนะคะ อีทเอาแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากแต่งนะคะ ใส่สติกเกอร์เพิ่มนะคะ เราก็เข้าไปเลือกที่แบบนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเลย เราแค่นำภาพขึ้นมานะคะ อย่างเนี้ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ดอกไม้เนี่ยก็สามารถที่จะลบได้ แล้วก็ใส่ดอกไม้ใหม่เข้าไปนะคะ อีทเห็นว่าตรงนี้สวยแล้วนะคะ อีทก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสีการ์ดทั้งหมดนะคะ ถ้าอีทต้องการเปลี่ยนสีนะคะ อีทก็มาที่สีนี้ค่ะ มาที่คำว่าสีนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ลองดูนะคะ ให้เป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้มาแบบนี้นะคะ สีเข้มขึ้นก็สวยนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะบวกเพิ่มนะคะ ถ้าเราไม่เห็นนะคะ สีตามนี้นะคะที่ขึ้นมาเป็นสีที่เราชอบเราก็บวกเพิ่มนะคะก็จะมีนะคะ จะมีสีนะคะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้เราก็เลื่อนนะคะ เราเลื่อนนะคะ ตรง นี้นะคะ เป็นกลมๆขาวๆนี่นะคะ เราเลื่อนไปนะคะ เราเลื่อนไปหาสีที่เราต้องการนะคะหรือว่าเรามาเลื่อนนะคะที่แถบสีข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะเลื่อนหาสีแถบข้างล่างนี้นะ เราก็มาเลื่อนหาระดับสีอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ค่ะ นะคะแต่อีทนะคะจะกลับไปนะคะกลับไปถ้าเราต้องการที่จะกลับไปใช้สีเดิมนะคะเราก็มาที่ลูกศรนะคะชี้กลับแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบ็กกลับแบบนี้อีทชอบแบบเดิมนะคะสีเดิมนะคะสีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะได้นะคะแต่งการ์ดนะคะเก๋ๆง่ายๆนะคะตามคอนเซปต์ที่ให้ไว้นะคะ แบบนี้ค่ะลองทำตามดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอีทนะคะแล้วก็แชร์แบ่งปันนะคะความรู้ดีๆแบบนี้นะคะออกไปให้กับเพื่อนๆเราด้วยค่ะ